หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอม
คิดยังไงวะเจ้ากรถึงให้คนมันทำร้ายตัวเองแบบเนี้ยฮะ
ก็ผมอยากให้น้องลิลลี่รู้นี่ครับ ว่าผมรักแล้วก็เป็นห่วงน้องมากแค่ไหนอ่ะ
พี่กรณ์คะดูละครมากเกินไปหรือเปล่าคะ นี่พี่กรณ์ไม่นึกถึงผลเสียที่มันจะตามมาหรอคะถ้าเกิดว่าตำรวจจับคนร้ายได้แล้วสาวมาถึงพี่กรณ์จะทำไงคะ
แกไม่ต้องห่วงหรอกนะ เพื่อนฉันเป็นคนจ้างเองคดีกระจอกแบบนี้อย่างมากก็รอลงอาญา ไม่มีใครสาวไปถึงตัวฉันได้หรอก
แต่แกน่าจะคิดอะไรที่มันเข้าท่ามากกว่านี้
พ่อครับ อะไรที่มันเข้าท่าที่พ่อว่าเนี่ย คือรวบหัวรวบหางใช่ไหมครับ ผมไม่เอาด้วยหรอกนะครับพ่อ ผมรักน้องลิลลี่ด้วยใจจริง และผมเนี่ยก็ไม่ยอมให้น้องลิลลี่ไปหาใครอีกแล้วครับ
แล้วถ้าเกิดมันไม่สำเร็จล่ะ
ก็ยังมีเมย์ไงล่ะคะ เมย์จะหาทางเขี่ยคุณมูทิตาไปให้ได้ค่ะ
เมย์ต้องทำให้ได้นะลูก ยิ่งตอนนี้ลิลลี่มีอำนาจบริหารอยู่ในมือ พ่อกลัวว่าอะไรๆมันจะไม่ง่ายอย่างที่เราคิด
แน่นอนค่ะ
เจเม มีอะไรหรือเปล่า
นีน่ามาหาเมย์อะค่ะ มีอะไรถึงได้มาหาฉันถึงที่นี่นะคะ
จะชวนไปกินข้าวแน่ ว่าแต่ พี่กรณ์อาการเป็นยังไงบ้างอะ
ดีขึ้นแล้ว ก็แค่กระสุนถากๆอะ
ดีแล้ว แล้วนี่พี่กรณ์ว่างหรือเปล่า ชวนไปด้วยกันสิ จะได้พาพี่กรณ์ไปกินของอร่อยกัน
ไม่เอาอะขี้เกียจฟังพี่กรณ์บ่น
บ่นเรื่องที่แกชอบให้ท่าผู้ชายละสิ
นี่ ให้ท่าที่ไหนเขาเรียกว่าทำความรู้จักอย่ะ อีกอย่างฉันว่านะเรื่องของฉันกับคุณสันน่ะมันจะต้องเป็นพรหมลิขิตแน่ๆเลย ไม่งั้นฉันกับเขาคงไม่ได้รู้จักกันง่ายขนาดนี้ และฉัน คงไม่ได้เบอร์โทรเขาง่ายๆแบบนี้หรอก
แต่เขาก็ไม่เคยโทรหาแกไม่ใช่เหรอ
เขาจะโทรหาฉันหรือฉันจะโทรหาเขามันก็ไม่สำคัญอย่ะ
ใช่ แต่มันสำคัญตรงที่ได้คุยกันหรือเปล่า และที่ฉันรู้นะ แกกับเขาก็ยังไม่เคยคุยกันสองต่อสอง ขนาดคืนที่มีเรื่องเขายังไม่โทรหาแกสักคำ เออเออเออแกจะทำอะไรอ่ะมันก็เรื่องของแกแต่ยังไงอ่ะ ก็ห่วงหน้าพี่กรณ์บ้าง เขาไม่ชอบให้แกเป็นสกอยไล่ล่าผู้ชายไม่ใช่เหรอ
ใช่ แต่ถ้าฉันทำตามแผนสำเร็จแล้วก็ แดดดีกับพี่กรณ์จะต้องตามใจฉันทุกอย่างแน่ๆ
แผนอะไรของแก
ก็เอาทุกอย่างของยายลิลลี่ มาเป็นของฉันยังไงล่ะ อย่างแรกเลย เขี่ยมุทิตา
อ่ะค่ะ
อืมถึงบ้านแล้วล่ะ ค่อยๆนะ
ค่ะ
ตาขา เป็นยังไงบ้างคะป้าต้อยเป็นห่วงเป็นห่วงนะคะ
ฉันไม่เป็นไรแล้วล่ะจ้ะป้าต้อย
โอ้ค่ะ
ขอบใจมากนะที่เป็นห่วง
ค่ะ
เออป้าต้อย
ขา
คุณหนูลิลลี่ล่ะ
อ๋อ อยู่บนห้องเนี่ยค่ะ ช่วงนี้ไม่ค่อยได้ลงมาข้างล่างหรอกค่ะเวลาจะทานอาหารแม่น้อมก็เอาขึ้นไปข้างบนค่ะ
สงสัยแกยังคงเสียขวัญอยู่นะ
ค่ะ
เออป้าต้อย
ค่ะ
โทรตามในสันมาพบฉันที
อ๋อค่ะค่ะ
อ้าว คุณหนูคะ เจอคุณสันบ้างหรือยังคะ
ทำไมต้องเจอด้วยล่ะคะ เขาไม่ได้เป็นบอดี้การ์ดลิลลี่แล้วซะหน่อย
ก็คืนนั้นนะคุณสันโทรมาถามว่าคุณหนูกลับมาหรือยัง
จะกลับหรือไม่กลับ จะเป็นจะตาย แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายสันด้วยล่ะคะ
ก็คุณสันเป็นห่วงคุณหนูยังไงล่ะคะ
ห่วง
ค่ะห่วงแต่คุณสันน่ะทำปากแข็งไปอย่างนั้นเอง
คุณรามคะ สั่นมาแล้วค่ะ
คุณรามมีธุระอะไรกับผมล่ะครับ
คือฉันอยากจะให้เธอกลับมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับลิลลี่เหมือนเดิม สัน เธอก็รู้นะว่าตอนนี้ลิลลี่ตกอยู่ในอันตราย
คุณอามก็แจ้งความกับตำรวจสิครับ ตำรวจก็สามารถสืบหาเบาะแสของคนร้ายได้เหมือนกัน
ไอ้ข้อนั้นน่ะฉันทำอยู่แล้ว ฉันรับรองว่าฉันจะไม่ปล่อยให้คนที่ทำร้ายลิลลี่ลอยนวลแน่ แต่ในระหว่างนี้ ฉันก็อยากให้ลิลลี่ปลอดภัย
ผมไม่ว่าง
ฉันรู้ว่าเธอต้องปฏิเสธ แต่ฉันอยากให้เธอลองกลับไปคิดทบทวนดูอีกทีนะสัน
ผมคิดดีแล้วครับ
เธอแน่ใจเหรอ สัน ยังไงฉันก็อยากให้เธอลองคิดทบทวนดู ถ้าฉันเข้าใจไม่ผิด ฉันคิดว่าเธอก็เป็นห่วงลิลลี่เหมือนกัน ไม่อย่างนั้นคืนนั้นน่ะเธอไม่เสี่ยงชีวิตมาช่วยลิลลี่หรอก กลับมาเถอะนะสันฉันขอร้อง กลับมาเป็นบอดี้การ์ดให้กับลิลลี่เหมือนเดิม
ฉันคงไม่ได้เลิศเลอมีพร้อมเหมือนอย่างใคร ฉันเป็นเพียงคนทั่วไปที่แสนธรรมดา แต่ฉันมีหนึ่งหัวใจที่มีเพียงเธอเรื่อยมา และขอสัญญาว่า จะไม่เปลี่ยนไป เพราะเธอมีค่ามากกว่ากว่าหัวใจของฉัน รักเราคือสิ่งสำคัญอยู่เหนือกาลเวลา จะวันพรุ่งนี้ต้องมีเรื่องร้ายใดๆ
สัน ขอบใจนะ ฉันดีใจนะที่เธอกลับมา
ครับท่าน เอ่อ งั้นเดี๋ยวผมขอตัวก่อนนะครับ
หนึ่งชีวิตของฉันเพื่อเธอคนเดียวจะเป็นจะตายฉันยอม พร้อมทำทุกอย่าง
คุณพ่อคะ นายสันมาทำอะไรที่นี่อะ
พ่อขอให้เขากลับมาเป็นบอดี้การ์ดของลูกเหมือนเดิม
พ่อไปขอร้องเขาทำไมก็ไม่รู้อะ
ก็เพราะเขาเป็นคนที่ห่วงใยลูกด้วยความจริงใจไง
และจะรักเธอไป
สันเป็นคนเดียวที่ทำให้พ่อรู้สึกว่าถ้าลูกอยู่กับเขาแล้วจะปลอดภัย
ฉันก็รักเธอ ชีวิตของเราทุกคนไม่แน่นอนเท่าไร
คุณดาวพอจะทำกับข้าวให้หมอกินสักมื้อได้ไหมครับ
รักที่ในหัวใจฉันมั่นคงเสมอ
อืม อร่อยมากเลยครับงั้นเดี๋ยวหมอช่วยดีกว่าครับ
วันพรุ่งนี้นั้นมีเรื่องร้ายใด ต้องเจอ ขอเธอจงมั่นใจ จะมีฉันคอยยืนข้างเธออยู่ตรงนี้